สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาถึงที่พักนะ4 วันไหวไหมครับ เดี๋ยวพาเดินเล่น เราก็มาถึงที่พักมุกดาหารแล้วนะครับ ดูบรรยากาศครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาถึงที่พัก เมื่อตะกี้นี้ครับ ประมาณ 10 นาทีนี้แหละครับ รอขึ้นศาลวันพรุ่งนี้นะครับ ที่พักก็ใกล้ใกล้กับถนนนะครับ ไม่ใกล้โขงนะครับไม่ใกล้แม่น้ำโขงนะครับ ห่างจากแม่น้ำโขงประมาณ 3 กิโลครับ ที่พักผมมาพักที่เดิมครับ รถผ่านตลอดครับ เส้นนี้ เส้นถนนเลี่ยงเมืองนะครับ ข้างนอกเมือง จะใกล้กับพระใหญ่นะครับ นี่ เขามโนลมครับ มโนพิลม เป็นวัดนะครับ ข้างบนนั้น จะเป็นที่ท่องเที่ยวนะ ขึ้นไปได้นะครับ ข้างบนนู่นนะครับ ที่พักจะเป็นห้องๆแบบนี้นะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ เป็นกำลังใจให้ ถึงผมไลฟ์สดแต่ผมอ่านคอมเมนต์ไม่ได้นะ พรุ่งนี้ก็ ขึ้นไปฟังคำพิพากษานะครับ จะออกหัวออกก้อยก็เราก็อยู่ เราเหมือนเดิมนะครับ บรรยากาศดีครับลมแรงอยู่นะครับ ถ้าไปริมโขงยิ่งแรงกว่านี้นะครับ ต้องได้ใส่เสื้อกันหนาวนะครับ มาถ่าย ให้ดูว่ามาถึงแล้วนะครับมาถึงมุกดาหารแล้ว เพิ่งมาถึง10 กว่านาทีนี่แหละครับ พาเดินดูนะครับ เดินเล่น แม่เขากำลังขึ้นไลฟ์สดครับตอนนี้ อยู่ในห้อง ผมเลยออกมา <laughs> ข้างนอกก่อน เดี๋ยวให้แม่เขาไลฟ์สดเสร็จก่อนค่อยเข้าห้องครับ เข้าไปพักผ่อน เดี๋ยวตอนเย็นน่าจะไปกินข้าวกับทนายนะครับ ทนายน่าจะเดินทางยังไม่ถึงครับตอนนี้ อาจจะมีนักข่าวไปกินข้าวด้วยครับตอนเย็นกับทนายครับ บรรยากาศร่มรื่นนะครับที่นี่ครับ มีหลายห้องครับ เป็นบ้านเป็นหลังเป็นหลังไปครับ เดี๋ยวมานั่งรอแม่ไลฟ์สดก่อน ขอบคุณพี่ FC ทุกท่านนะครับ ที่ให้กำลังใจครอบครัวของ พวกผมนะครับ โทรศัพท์เครื่องนี้มันกลับกล้องไม่ได้ครับของผมเนี่ยรุ่นนี้ <laughs> รุ่นเก่า ก็จะกลับมากล้องหน้าครับ พรุ่งนี้ก็รอ FC รอฟังข่าวดีนะครับ พรุ่งนี้ของผมช่องของผมน่าจะไลฟ์สดอยู่นะครับ ตอน ถ้าทนายสะดวก แถลงครับ เดี๋ยวนั่งรอแม่ก่อนอยู่ข้างนอกครับ แม่เขากำลังไลฟ์สดอยู่นะครับ ผมก็อยากเปิดไลฟ์สดอยู่แต่ผมอ่านคอมเมนต์ไม่ได้เลยไม่รู้จะคุยอะไรครับ ถ้าไม่เปิดเพลง <laughs> ก็เราพูดไม่เก่งนะครับ ผมเป็นคนพูดไม่ค่อยเก่งครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์แล้วเข้ามาดู คลิปที่ผมทำแล้วก็ลง ตอนเย็นน่าจะไม่ได้ไลฟ์สดครับ เพราะว่าอยู่ในรีสอร์ทแล้วนะครับ เดี๋ยวข้างๆห้องเขาจะหนวกหูเอาครับ ตอนกลางคืน <laughs> เดี๋ยวรอไปไลฟ์สดที่บ้านนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ไม่มีอะไรเยอะครับ ถ่ายคลิปให้ FC ดูครับว่ามาถึงมุกดาหารแล้ว มาถึงที่พักแล้วนะครับ หันกล้องทางนู้น กลับกล้องไม่ได้ครับ โทรศัพท์เครื่องนี้ ขอบคุณสำหรับ FC ที่ส่งของมาให้นะครับ เป็นกางเกงยีนกับรองเท้ากับขนมกับเครื่องดื่มนะครับ ขอบคุณพี่คนนั้นด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ทำไว้เท่านี้นะครับ ถ่ายบรรยากาศให้ดูครับ ที่ว่าที่พักนะครับ สวัสดีครับ